สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Podcast เคล็ดลับความคิดเศรษฐี วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง เพียงฟังอย่างตั้งใจ ใครก็สำเร็จได้ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าคนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาต้องมีความสามารถโดยเฉพาะการพูดนะครับจำเป็นจะต้องเป็นคนที่พูดเก่งมีทักษะการพูดสามารถโน้มน้าวจิตใจใครหลายๆคนที่ได้ฟังคำพูดเหล่านั้นได้แต่อันที่จริงแล้วครับทักษะหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ร่ำรวยนั่นคือการฟังอย่างตั้งใจนั่นเอง และหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแค่ฟังมันต่างจากฟังอย่างตั้งใจอย่างไร คนทั่วไปนะครับมักจะเข้าใจว่าการฟังเนี่ยมันเป็นแค่การสื่อสารแต่จริงๆแล้วนะครับการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยครับมันเป็นการที่เราเนี่ยสังเกตสิ่งที่ผู้พูดเขาพยายามจะพูดอาจจะตีความอารมณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาจะพยายามสื่อสารนอกจากคำพูดที่เราได้พูดมาเคยไหมครับเพื่อนๆที่เวลาเรานั่งเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในห้องเรียนแม้ว่า อาจารย์ผู้สอนจะพูดไปนะครับเราก็เพียงแค่ได้ยินแต่เราไม่ได้ฟังอย่างตั้งใจครับจบชั่วโมงนะครับอาจารย์ถามอะไรเราก็ตอบไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเราเพียงแค่รับฟังครับเป็นแค่เสียงผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเองไม่ได้เข้าไปในสมองของเรามันไม่ได้เกิดเรื่องของความคิดความเข้าใจเราไม่ได้สังเกตสิ่งที่อาจารย์พูดท่าทางการแสดงซึ่งอวัจนภาษาหรือภาษากายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเราเพียงรับฟังอย่างเดียวแต่เราไม่สังเกตสิ่งที่ผู้ฟังกำลังจะสื่อการสื่อสารก็ไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยแล้วคุณจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีทักษะหนึ่งของคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จก็คือทักษะการขายแต่หลายคนก็มักจะเข้าใจผิดครับว่าถ้าคุณอยากจะเป็นนักขายที่ดีที่เก่งสามารถปิดการขายคุณจะต้องเป็นคนที่พูดเก่งแต่เปล่าเลยครับอันที่จริงนักขายที่ดีคือคนที่ฟังอย่างตั้งใจว่าลูกค้าหรือคนที่เรากำลังสนทนาเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วก็นำเสนอคำตอบที่ตรงใจและแก้ปัญหาคนที่เขาพูดมาได้ นอกจากคุณจะต้องตั้งใจฟังพยายามสรุปประเด็นว่าผู้พูดเขาพยายามจะสื่อความหมายอะไรเขาต้องการจะบอกอะไรนอกจากนั้นครับคุณยังจะต้องสังเกตภาษากายที่เขาแสดงออกมาในขณะที่เขาพูดด้วยสายตาท่าทางอารมณ์น้ำเสียงนี่คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบครับถ้าคุณเพียงฟังผ่านๆคุณอาจจะไม่ได้สังเกตว่าผู้พูดเขาต้องการจะสื่ออะไรหรือว่าเขารู้สึกอะไรกันแน่ อีกเคล็ดลับหนึ่งครับที่ทำให้คุณเป็นผู้ฟังอย่างตั้งใจก็คือการรู้จักถามคำถาม โดยเฉพาะคำถามที่ทำให้เขาสามารถต่อยอดประโยคสนทนา หรือทำให้เขารู้ว่าคุณตั้งใจฟังเขาอย่างจริงจัง แน่นอนครับ คนเราหลายๆคนต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่รับฟังเขาอย่างตั้งใจ ถ้าคุณสามารถเป็นผู้ฟังที่ดี คุณก็จะสามารถทะลุกำแพงที่เขากั้นไว้ในใจได้ คุณสามารถเปิดใจ สามารถสร้างความสัมพันธ์ สร้าง connection และอาจจะเป็นดีลธุรกิจใหญ่ๆมากมายครับ ถ้าเพียงคุณสามารถฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งทักษะนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นทักษะที่ไม่มีใครสอนและไม่มีใครบอกคุณแน่นอนครับ ซึ่งแน่นอนครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการฟังเนี่ยมันเป็นแค่การสื่อสาร แต่คนที่เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งครับ จะรู้ว่าการฟังนี่นะครับ มันเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความทรงจำครับ คุณอาจจะได้สร้างความประทับใจกับคนที่เขาพูดหรือคู่สนทนาของคุณ เพียงคุณฟังเขาอย่างตั้งใจ และคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากครับ ใครๆก็อยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ เพราะว่าคุณมีทักษะการฟังอย่างตั้งใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Millionaire Podcast ในหัวข้อเพียงฟังอย่างตั้งใจ ใครก็สำเร็จได้ ถ้าเพื่อนฟังจบแล้วอยากมีคอมเมนต์อะไรก็เชิญคอมเมนต์พิมพ์มาได้นะครับ ใต้พอดแคสต์นี้นะครับ และถ้าเกิดใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับเศรษฐีก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์คลิปไปให้คนที่เขาสนใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ